ไอซอยจุห้ามพลาด
ไหนเนี่ยนะ คือน่าเอาปลาหมึกไหมอะ
ห้องน้ำอยู่ไหน นี่นะ เอาเงินไม่ได้แม่เอาเงินไม่ได้
ดงงูเห่าอะไรไม่รู้
ตลาดเจ้าแม่งูเห่าพี่น้อง โง่นี่ อลังการมาก
ไม่เนื้อ
ลายซอยจุห้ามพลาด
เนื้อแกสวยจังเลย
เนื้อแดงดีมากเลย
พี่พ่อ มีอันนี้ด้วยอ่ะ
เราทำสีขาวให้แล้ว
ใช่เอาไปเอาไปตำ
มันเจ้าเขาเอาปลาทูมานี่นะ
ฮะ
ปลาทูร้านนั้นสดมากเลย
เพราะ มันอาจ เฮ้ยมีปลานี่ด้วยเหรอ
กระดูกมันแข็งไหมเนี่ย
แข็งดิ ไม่รู้ไม่เคยกินมันไม่รู้ว่ามันต่างกันยังไง
สองสองสอง
ปลาอะไรนะปลาบึก
เขาเรียกปลาอะไรนะ
ซิวแก้วจ้ะ
คือแก้ว
ไม่มีขม
ไม่ขมใช่ป่ะ ก้อยได้
ซิวแก้วมา
ไม่ได้เลยจ้ะในแต่นั่น มันมันเยอะ ซิวแก้วต้องห่อที เก็บมก
เธอเคยกินนะพ่อ เธอเคยกินแล้วนะ
ไหน
ไปเอา ที่เราไปเอาที่ทะเลอ่ะมันแข็งแข็งไม่ใช่เหรอ
เนี่ยทำไมมันใหญ่มากเลยหกสิบบาทเนี่ย ใหญ่จริงๆอ่ะ
คุณน้าเอาไหมหมูกระทะ
สี่โครง
อ้าว ไม่เอาเหรอพ่อ
เอาอะไร
ซี่โครง
ฮะ
ซี่โครง เอาลูกชิ้นไหมชนะ
โอ้ขายถุงละยี่สิบบาทเนาะ ถูกนะเนี่ย หน่อไม้ก็ยี่สิบเนี่ย
สวัสดีครับผม หมกก็ยี่สิบบาทนะครับ
ที่จะอ่อม
ใต้น้ำ
ซี่โครงพ่อ กินนะ
ใจหวานหวาน
ไก่ทอด เอา เอา เอาให้ลูกหน่อยมันหิวข้าว
เอาอะไร
อันนี้เหรอจินะ
มาชี้เลยลูก
เหลือเนี่ย
อันไหนดีคะ
ชี้เลยชี้เลย
อะไร
อันไหนดีลูก ราดชีสไหมคะ ราดด้วยเนาะ
ฉันก็นึกว่ามันหิวข้าว
ไม่ต้องอ่านนะชี้เลยลูก
ฉันก็นึกว่ามันจะกินข้าวมันยังเอาเฟรนช์ฟรายอันนี้เอาไหมเนี่ย ฮะ นักเก็ตเนี่ย ฮะ
เจ็ดห้าบาท
กี่บาทพ่อ
อะไรลูกไม่ได้ไปลูก
โอ้โหนี่อันนี้เหรอพ่อที่เธอบอกว่าสด
ร้านร้านน้อง
โอ้ แต่ว่าปลาหมึกนี่สวยจัง
ทำไมอ่ะ
หมึกกระตอยเออมันดูแบบดูไม่
ร้านนั้นสดมากเลย
ดูไม่ซ้ำ เอาฉันนั่งไว้ซื้อผักนะพ่อน่ะ นั่งไว้ซื้อผัก ยอดมะระพ่อ แล้วก็ผักขม มีไหม
ไม่มีมาละ ไม่มีมาละ
อันนี้ผักอะไร
ยอดมะละมีไหม
ไม่ใช่
อ๋อยอดเวลาไม่มีพี่ แม่ฉันว่ามันสดไหม ฉันว่ามันสดไปนะ สดไหม
เลือจะกินเธอก็เอาสักสองตัวดิ พอไม่เงินเธอ
สองตัวเหรอ
นี่ไงปลาทูที่เธอเคยกิน ปลาอะไรนะ ใช่ปลาทูไหม
สองตัวมันเท่าไหร่
มันอร่อยไหมพอที่เธอกินงวดก่อน
ไม่เยอะเลย อร่อยเลย
อุ้ยดีจานละร้อยอ่ะ ได้เยอะอยู่นะ คุณนายจะกินปลาหมึกจะกินปลาหมึกจานเนี้ย
พี่จานหนึ่ง
ว้าย เอาไส้กรอกพอเอาไส้กรอกให้ลูกกินต่อ
แปดสิบ ไม่ไม่พอนะแม่เนี่ย
อย่ามาถามฉันฉันไม่ให้เธอแล้วไม่ให้ยืมแล้ว
ห้าสิบ
เอาเธอก็นับเหรียญให้ไป
ไปไหนครับ เหนียวแหลมมันเสียบในปากเรา กินแล้วก็เอาให้เรามาเลย เดี๋ยวไม่โยนหน่อย เรา
น่าจะมีแต่ตลาดบ้านเราว่าผัก ผักไอ้ ยอดมะระกับไอ้ผักขม
เอากระเราก็ไม่แม่กระเราว่าเราไม่อยู่
ไม่ เธอก็รู้มันไม่มันไม่แซ่บ
เราก็ได้อยู่
มันไม่แซ่บ ไข่ปลา เออไข่ปลานั้นมันมันอ่ะ
ไม่ใช่ใครปลาดุกมาแม่
ฮะ อะไร ให้พ่อถือ อยากกินยำมาก ไม่มีจริงๆด้วย
ไม่มีต้องไปเอาตลาดบ้านเรา
แล้วผักใส่ลาบ
ตอนนั้นเอาไปยัง ไปแล้วนะ
แล้วโผล่ขึ้นมาแล้วนี่ แต่ว่าตัดไปอย่างนี้ไม่ได้ตัด มีซื้อน้ำไหมเนี่ย มีซื้อน้ำไหม
ร้านนี้ยังไม่มา
มาแล้วนี่
นะ ไปแล้ว
มีเงินซื้อน้ำไหม
หมดแล้ว
อยู่น้ำไม่ได้กินน้ำ เอาลูก
มาแล้วคร
เอาลูกัชิ้นไหม
บ
น้ำมะพร้าวไหมจ๊ะ
แก้วเท่าไหร่อะ
ยี่สิบค่ะ
เอาไหมจุนา ฮะ เดี๋ยวพ่อไปไหนอ่ะ
เอาน้ำอะไรดีคะ
มันนับเหรียญให้หน่อยดิ
เท่าไหร่
ยี่สิบถึงไหม
เอาน้ำมะพร้าว
เหรียญฉันเยอะอยู่นะพ่อ
เดี๋ยวตู้ไปดีมากเลย
ทำไมไม่กินข้าวอ่ะ
ก็หั่นหนากว่าของเราเลยเนาะ ของเราบางมาก
พ่อฉัน
โอ้โหถูกก็เนี่ยสามกล่องร้อย
ฉันจะได้
ก่อนได้ค่ะ
พ่อ พ่อ ดูข้าว
เลือกเลยจ้ะสิบบาทเลยจ้ะ
อันนี้อะไรวะ เอา เอานี่นะ หรือเอานั้น
เออ
ได้
เท่าไหร่ครับ
จะเอาไหม
เท่าไหร่ครับ
ยี่สิบ
ไม่จะเอาไหม
เอาเท่านี้
เลือกเลยจ้ะแล้วร้อนเลยจ้ะสิบบาทเลยจ้ะเลือกเลยจ้ะ
จุฬาขยับมา
อันนี้
ยี่สิบจ้ะ
เอาอย่างนี้
ไม้เหรอโอเคจ้ะ
ไม้หนึ่ง
ยี่สิบพอดีนะ
อีกไม้หนึ่งนะ
อีกไม้หนึ่งเหรอ
สิบไม้ไม่เอาสามสิบพอ
เอาสามสิบพอ
คนละไม้พอ
จ้า ครับ
พวกพ่อ มี
เดี๋ยวไปขอที่ขยะก่อน
ไม่ต้อง
ถ้าไว้พรุ่งนี้เช้าเสียไหมคะ
เอาขนมไม่ด้วยนะ ทำไมอ่ะ
ไปซอยนั้นเป็นแม่แล้วไปซอยนั้น
วันนี้เธอไม่เดินเหรอ แล้วค่อยขึ้นโพมาซะนะ
แล้วตอนเช้าก็มาอุ่นใส่ใส่หม้อข้าวหรืออะไรก็ได้
ฮะ ก็
ไม่ล่างเหรอ
ไม่ไม่ไม่ทำเหรอออมกระดูกหมู
โอ้หมูเหรอ
ไม่ทำเหรอ ทำไหม
จะเอาลาบปลาทูมากกว่า
โอ้ย แต่คนไม่ คนไม่เคยไอ้นี่เลยนะ
หมูอ่อนนะเอาหมูอ่อนเนาะ
โอ้ยพ่อ ฉันเจอมะม่วง
ทำไมอ่ะ โอ้โหมันร้อยหนึ่งคุณนะ
นี่ไงพ่อกระดูกอ่อน เนี่ย
นี่ขายยังไง
โลละสองร้อยค่ะ
โล เอาครึ่งโลก็พอไหม เอาครึ่งโลครับ
เงินมีเหรอ
ฮะ
เงินมี
สแกนได้ไหม
ได้ แล้วจะมียอดผักสไลด์ไหมวะไปดูซอยกลางนะยอดผักสไลด์เนาะ
อืม เขาทำอยู่ใคร
คุณนาวมาไหมเนี่ย
ครับเอาครึ่งโล ไม่รู้อ่ะ